ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ทิดบ้วนบางประมามาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดหนา ทิดบ้วนคุยสาระแทรกวิชา มีเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ พบกับผมทิดบ้วนบางประมานุ่มน้อยหน้ามนคนเสียงเนอ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์มาทำงานรับใช้ท่านนะฮะก็ต้องขอบพระคุณ ผู้ที่ให้การสนับสนุนทิดบ้วนบางประมาทำงานมาโดยตลอดตั้งแต่แฟนรายการ ผู้สนับสนุนรายการแล้วก็บุคคลอีกหลายพวกหลายฝ่ายนะครับ อ้าววันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วย ปัญหาที่คุณธีรศักดิ์ นะฮะ ขออนุญาตไม่อ่านนามสกุลนะฮะคุณธีรศักดิ์ท่านได้เขียนมาทางไลน์ของเรานะครับบ้วน2494นะครับ คุณธีรศักดิ์บอกว่าชมพู่เพชร บ้านผม โดนแมลงวันทอง ปล่อยไข่ไว้ ตอนลูกยังเล็ก พอลูกโตหน่อย ในลูกใต้ขั้วก็เน่า ลูกชมพู่ร่วงหมดต้นเลยครับ ทั้งที่ผม ทำ กับอะไรนะฮะ กับโกเลยฮะอ๋อกับดักมั่ง นะฮะมันเป็นสระเอมหันอากาศก็ไกลน่าจะเป็นกับดัก ทั้งที่ผมทำกับดัก ที่เป็นขวดพลาสติกเจาะรู ใส่น้ำปนแชมพู ไว้ที่ก้นขวด ตรงจุกด้านบน ก็แขวนสำลี ชุบสารล่อแมลงวันทอง วงเล็บเมทิลยูจีโนเอาไว้ด้วย แขวนขวด กับดักนี้ไว้รอบๆ ต้นชมพู่เพชร8 จุด นะฮะ แต่ละจุด ดักแมลงวันทองได้ 30-40 ตัว ก็ยังไม่สามารถป้องกันลูกชมพู่ที่ร่วงไปหมดต้นได้เลย ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรครับ นะฮะอาจารย์อดิศักดิ์ช่วยคิดวิธีจัดการแก้ปัญหาให้หน่อยครับ แล้วก็ท่านก็บอกขอบพระคุณครับ ท่านบอกว่าเพื่อนผมคนหนึ่ง ชื่อสมศักดิ์เข้าเรียนพืชสวนที่เกษตรศาสตร์บางเขน แต่ที่บ้านเขาทำร้านยางรถยนต์ อยู่วงเวียน 22 กรกฎาคม ทำร้านขายยางรถยนต์เปลี่ยนยางรถยนต์ถ่วงล้อมา 40 กว่าปีถามเรื่องต้นไม้ไม่รู้เรื่องแล้วถูกต้องครับเกษตรนี่ถ้าเรียนแล้ว ลืมไม่ได้ใช้บ่อยๆฮะหมดฮะคืนอาจารย์หมด นะครับผมก็บอกรอฟังทางคลิปเสียงแล้วก็ทางเฟซนะครับ นะฮะแล้วก็ คุณธีรศักดิ์ก็บอกครับขอบคุณอ้าวไหนๆคุณธีรศักดิ์พูดถึงเพื่อน ผมก็ไม่รู้ชื่อร้านอะไรเนาะ ไปช่วยกันอุดหนุนหน่อยใครอยู่แถววงเวียน22กรกฎานะ มีร้านขายยางรถยนต์เปลี่ยนยางรถยนต์ถ่วงล้ออยู่แถวนั้นนะฮะก็เป็นร้านของคุณสมศักดิ์ จบพืชสวนแน่นอนเป็นเพื่อนกับคุณธีรศักดิ์มานะฮะอ้าวคราวนี้ก็มาประเด็นชมพู่เพชร ผมไม่แน่ใจว่าชมพู่เพชรของ คุณธีรศักดิ์เนี่ย นะฮะ อยู่ที่ไหน นะครับอยู่ที่เพชรบุรีหรือว่าเป็นต้นชมพู่เพชรแต่ว่าปลูกที่บ้าน นะสมมติให้ผมเดาก็บอกว่าปลูกที่บ้านกันแล้วกันนะครับ คืออย่างนี้นะฮะ ชมพู่ก็เป็นหนึ่งในผลไม้ ที่ถูกคุกคามโดย แมลงวันทองหรือว่าแมลงวันผลไม้ นะครับ และเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ผม จะบอกว่า วันนี้ชาวบ้าน ถูกปล่อย ให้เป็นไปตามยถากรรม คือต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างป้องกัน ซึ่งที่จริง ถ้าคุณธีรศักดิ์รู้จัก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ต้องทำอย่างนี้ครับ วิธีแก้ปัญหาแมลงวันทองแมลงวันผลไม้ของทั้งประเทศเนี่ย แก้เป็นรายบุคคลเนี่ยแก้ไม่จบหรอก วิธีแก้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องประกาศสงคราม ผมใช้คำแรงนะ ต้องประกาศสงครามกับแมลงวันผลไม้ ว่าจากนี้ ไปอีก10 ปี ประเทศไทยจะปลอด นะฮะหรือไม่ถูกคุกคามโดยแมลงวันผลไม้ ท่านเชื่อไหมครับทันทีที่ประกาศเนี่ย ทั่วโลกจะรู้สึกดีกับประเทศไทยทันทีเลยว่าเฮ้ยต่อไปนี้ผลไม้จากเมืองไทยเนี่ยมันจะไม่มีแมลงวันทองแมลงวันผลไม้ติดไปซึ่งก็ไม่มีอยู่แล้ว ทุกวันนี้เวลาจะส่งออกมะม่วงหรือว่าผลิตผลการเกษตรต่างๆเนี่ย ต้องผ่านการตรวจสอบอย่างดีเพราะประเทศปลายทางเขากลัวมาก โดยเฉพาะประเทศเป็นเกาะอย่างเช่น เกาะฮาวาย ญี่ปุ่นออสเตรเลียนี่ จริงๆก็ทุกประเทศกลัวหมด นะ ผมเคยไปที่ฮาวายนะครับ โอ้ปรากฏว่ากลางเมืองเลยนะฮะ เขาติดป้ายประกาศเป็นรูปแมลงวันทองแล้วก็ขีดขวาง หมายถึงว่าถ้าเจอให้รีบกำจัดกันเสียทันที ประเทศไทยก็ควรจะเป็นอย่างนั้น นะแต่ว่าเมื่อมีป้ายประกาศจับแมลงวันทองแล้ว ต้องมีวิธีดำเนินการครับเดี๋ยวผมค่อยบอกว่าที่บ้านคุณธีรศักดิ์จะทำไงนะเอานโยบายใหญ่ก่อน แล้ว ค่อย ดำเนินการ มีวิธีดำเนินการคืออะไรครับ คือ ต่อไปนี้ ประกาศไปเลยออกไปเลยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจโดยรัฐมนตรีเกษตร ว่าท่านพบผลไม้เน่า มีหนอน ไม่ว่าจะอยู่ที่ร้านค้าที่ตลาดที่บ้านที่สวนที่อะไร ท่านจะต้องเผาทำลาย นะในเตาเผาพืชหรือจะขุดหลุม ลึก50เซนแล้วเอาไปฝังกลบเลย50นะต้อง50ตื้นกว่านั้นไม่ได้มันจะเข้าดักแด้ต่อได้ นะครับนี่เป็นนโยบายข้อที่1นะ ข้อต่อไป สำหรับเกษตรกร ข้อต่อไปในแง่ของ ทำโดยรวมของรัฐ นะ รัฐตอนนี้ทำแล้ว แต่ไม่เป็นที่ทราบโดยทั่วกันคืออะไรครับ คือจับแมลงวันทองไปทำหมันครับ การทำแมลงวันทองทำหมันโดยการฉายรังสี นะฮะ แต่เวลาเอาแมลงวันทองไปปล่อย ในเขตไหนที่ ปล่อยเนี่ย ก็ต้องบอกให้ชาวบ้านรู้ ไม่งั้นแมลงวันทองที่ไปปล่อยที่เป็นหมัน มันก็ไปถูกฆ่าตายหมด นี่เป็นข้อต่อมาที่ต้องเมื่อไปปล่อยตรงไหนเขตไหนก็ต้องแจ้งให้รู้ว่าเขตนี้นะมีแมลงวันทองที่ทำหมันปล่อยมาแล้วนะ นี่ในลำดับต่อไป สวนผลไม้ทุกสวน ควรทำพร้อมกัน พูดง่ายๆว่าร่วมกันกำจัดแมลงวันทองพร้อมกัน แล้วกำหนดวันไปเลย นะให้ความสำคัญไปเลยวันกำจัดแมลงวันทองแห่งชาติ นะ ทีนี้เวลาสวนผลไม้ไปทำก็มักจะทำอย่างที่คุณธีรศักดิ์ทำนี่แหละ คืออะไรครับ คือไปแขวนไว้ ที่ต้นไม้ที่เราปลูก อ้าว มันก็เลยกลายเป็นไอเมทิลยูจีนอลก็เลยเป็นตัวล่อแมลงวันทองให้มาป้วนเปี้ยนที่ต้นไม้ของเราฉิบ นะ เพราะฉะนั้น โดยปกติ การทำกรงดักแมลงวันทอง นะครับ ควรจะทำบริเวณ ริมชายสวน นะฮะคือดึงมันออกมา พามันไปให้ไปอยู่ในที่ที่มัน ไปเข้า เมื่อแรกๆไอ้กรงดักแมลงวันทองเนี่ย เข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆนะครับ จะเป็นลักษณะกระบอกสี่เหลี่ยม มีรูเข้าซ้ายขวา ตรงกลางแขวน นะฮะแล้วก็มี ที่ที่จะจุ่มสารเนี่ย เมทิลยูจีนอลเนี่ยแขวนอยู่ตรงกลาง แต่ว่าในยุคหลังคนไทยประยุกต์ โดยการที่เอาขวดนั่นแหละ นะปากขวดมีอยู่แล้วแล้วก็ไปเปิดก้นขวด นะฮะแล้วก็เจาะรูตรงกลางเอาที่ แขวนไปแขวน นะฮะเอาสำลีหรือผ้าก๊อซไปแขวนจุ่มเมทิลยูจีนอล นะครับ ปรากฏว่า ยุคหลัง เขาก็บอกว่าเจาะอย่างนั้นมันยาก เขาก็เลยเอาปากขวดนั่นนะผูกปากขวดแขวน นะฮะแล้วก็ห้อยไปจากปากขวด แล้วก็ผ่าด้านข้าง เพื่อให้แมลงวันเนี่ยบินเข้ามา แล้วมีก้นขวด รองรับแมลงวันทองที่ตาย การที่ เอาเมทิลยูจีนอลไปล่อ แล้วก็ที่ก้นขวด ใส่น้ำปนแชมพู อันนั้นก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ ที่ถูกต้องต้องทำอย่างนี้ครับ เอาสารเมทิลยูจีนอลมาจุ่มชุบไว้แล้ว ต้องใช้ มาลาไทออน นะฮะเป็นยาฆ่าแมลง คือเมื่อเข้ามาเนี่ย มันเจอมาลาไทออนนะครับหรือจะมีสารป้องกันจับแมลงใส่ไว้ข้างๆมันตกไปปั๊บมันจะได้ตาย นะครับ ก็ได้ นะฮะอย่างนั้นจึงจะเป็นการ ถูกต้อง นะครับทีนี้ การที่เราจะกำจัดแมลงวันทองเราทำโดยวิธีเดียวเนี่ยด้วยการทำกรงดักแมลงวันทองอย่างเดียวมันไม่ได้ มันต้องทำผสมผสานหลายวิธี นะฮะนอกจากนั้นเรามีกรงดัก นะเราก็ควรจะปลูกต้นเดหลีใบกล้วย นะดอกเดหลีเขาเป็นเดือยขาวๆนั่นนะฮะ ถามว่าทำไมมันจะล่อแมลงวันทองมาตอมครับ แต่เวลามันมาตอมเนี่ย เราก็จะต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัด ที่มันมาตอมด้วย ไม่ใช่มันมาตอมแล้วเราไม่ทำอะไรเลยก็กลายเป็นชักศึกเข้าบ้านอีก นะฮะ และวิธีปฏิบัติที่เราแนะนำชาวบ้านและซึ่งเดือดร้อนกันทั่วไปหมดทุกคนต้องทำกันไปหมด คืออะไรครับ คือการป้องกันผิวของผล ไม่ให้แมลงวันผลไม้ มาวางไข่ นะที่ผิวของผลนั้น นะครับ ไม่ให้มาวางไข่ด้วยการห่อ ทีนี้เวลาห่อ นะเขาก็จะใช้วิธีการห่อในแต่ละพืชก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอาถุงพลาสติก มาห่อ แต่ต้องตัด ก้น มุมถุง กับส่วนก้นเพื่อให้มีความชื้นระบายออกมา น้ำไม่ขังระบายออกมา แล้วในบางพืชที่ผิวเปราะบางอย่างฝรั่ง เวลาห่อด้วยพลาสติกแล้วก็จะต้องเอา กระดาษห่อหุ้มอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า ห่อพลาสติกห่อกระดาษแล้วมันไปมีผลอย่างไรบ้าง เพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นฝรั่งห่อด้วยพลาสติกมันจะถูกแดดเผาตาย นะฮะ ทีนี้ ในกรณีชมพู่ของคุณธีรศักดิ์ มันก็จะมี หนีเสือปะจระเข้ คืออะไร เวลาที่เราห่อด้วยถุงพลาสติกเนี่ยนะฮะ พอเราห่อด้วยถุงพลาสติก มันก็จะมีปัญหาว่า มันจะไปเน่าเพราะเชื้อรา แต่เดี๋ยวก่อนจะพูดถึงตรงนั้นเอาตรงนี้ก่อนว่า เวลาห่อด้วยถุงพลาสติก มันก็จะมี ข้อดีตรงที่ มันจะมีไอความชื้นอยู่ เพลี้ยไฟ จะไม่ไปรบกวน นะครับ เพราะถ้าเราห่อด้วยกระดาษธรรมดา เพลี้ยไฟยังเล็ดลอดเข้าไป แล้วก็จะทำให้ผิวของผล ชมพู่ฝรั่งเนี่ย เป็นคราบสีน้ำตาลน้ำตาล ทำให้ผิวเสียผิวไม่สวยเหมือนขี้กลากนั่นแหละ นะฮะเพราะฉะนั้นการห่อด้วยถุงพลาสติกจะมีประโยชน์ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นฝรั่งนะครับพอห่อด้วยถุงพลาสติกปั๊บ ผมเคยลอง ระหว่างไม่ห่อด้วยถุงพลาสติกปล่อยลูกฝรั่งไว้เฉยๆ กับห่อด้วยถุงพลาสติกแต่ไม่ห่อกระดาษ ไอ้ห่อด้วยถุงพลาสติกไม่ห่อกระดาษเนี่ยผิวไหม้ครับ แต่ไอ้ปล่อยลูกไว้เฉยๆกับไหม้น้อยกว่า นะ แต่ ถามว่าทำไมเราห่อด้วยถุงพลาสติกเพราะว่าฝรั่งก็มีเพลี้ยไฟไปทำลายผิวเหมือนกันนี่คือประโยชน์จากการห่อด้วยถุงพลาสติก แต่ทั้งฝรั่ง แล้วก็ทั้งชมพู่ นะครับ ถ้าคุณห่อด้วยถุงพลาสติกถ้าเป็นฝรั่งผิวจะไหม้ ถ้าชมพู่ผิวไม่ไหม้ แต่ ทั้งฝรั่งและชมพู่จะไปเจอโรคที่เรียกว่าโรคแอนแทรคโนส ที่คุณธีรศักดิ์เขียนมาบอกว่า พอลูกโตหน่อย นะในลูก ใต้ขั้วก็เน่านั่นแหละครับ ท่านจะสังเกตว่า <coughs> เวลาเน่าเนี่ย มันจะเป็นบุ๋มใช่ไหม แล้วมีตุ่มดำๆน่ะ เรียงซ้อนซ้อนซ้อนกัน <coughs> เป็นวงๆนะครับ เป็นตุ่มดำๆเรียงซ้อนกัน เป็นวง นะฮะ ทีนี้นอกจากเป็นตุ่มดำๆเรียงซ้อนกันเป็นวงแล้วถ้าความชื้น ภายใต้ความชื้นในถุงพลาสติก เชื้อราจะฟูเลยครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบ เราก็เอาผลเนี้ย เน่าเราก็โยนทิ้งไว้ในแปลงในอะไรสปอร์ของเชื้อก็ปลิวไป นั่นหมายความว่าไงครับแล้วอาจารย์จะให้ทำไงในเมื่อมันต้องห่อด้วยถุงพลาสติก ผมถึงบอกว่า ก่อนห่อ ท่านควรจะจุ่มชุบแช่ สารป้องกันกำจัดเชื้อราเอาตัวอย่างเช่นเทรนนิวอย่างเงี้ยนะเอาไปชุบแช่ ใน โดยที่ใส่ไปใน แก้วกาแฟนี่แหละ แล้วเราก็จุ่มชุบชุบชุบไปทีละลูกแต่ถ้าทำอย่างนั้นไม่ไหวเพราะปลูกเยอะ เขาก็ต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราเนี่ยฉีดพ่นตั้งแต่ลูกยังเล็กๆแล้วเราจึงค่อยห่อด้วยพลาสติกนั่นแปลว่าอะไรครับ ปลอดเชื้อแล้ว พอไม่มีเชื้อ เราห่อถุงพลาสติกเข้าไปต่อให้มีความชื้นก็ไม่เป็นไร นะเพราะมันไม่มีเชื้อแต่ถ้ามีเชื้อมีความชื้นอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลายาวนานโรคก็จะเกิด นะครับ อ้าวอันนี้ก็เป็นโรคแอนแทรคโนสซึ่งหลายคนเข้าใจว่า เน่าเพราะแมลงวันทอง ถ้าเน่าเพราะแมลงวันทองนะครับมันจะไม่เป็นรอยบุ๋ม จะไม่เป็นจุดเป็นแผลแบบนั้นครับ นะเพราะฉะนั้นในชมพู่ ไม่ว่าจะเป็นชมพู่เพชรหรือจะเป็นผู้พันธุ์อะไรต่างๆทั้งหมดนั่นแหละ มันก็จะมีแมลงวันทองแล้วก็ มีโรคแอนแทรคโนส ทีนี้เวลาเราห่อกระดาษ ในกรณีของฝรั่ง ก็จะช่วยป้องกันผิว ไม่ให้ถูกแดดเผา นะโดยเฉพาะ ลูกที่อยู่ทางทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกผลไม้เนี่ยนะครับเวลาเราไว้ผลเนี่ย เราก็ควรจะมีใบเนี่ยปกป้อง นะโดยเฉพาะแดดทางทิศตะวันตกเพราะว่าแดดตอนนี้ต้องยอมรับ ว่าแดดสมัยนี้กับแดดสมัยทิดบ้วนบางประมาหนุ่มๆมันแดดเหมือนกันนะแต่มันไม่เหมือนกันเพราะรังสีมันแรงมาก นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์จากการห่อกระดาษ ในกรณีของ ชมพู่ กับฝรั่ง เวลาห่อต่างกัน ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเป็นฝรั่ง เวลาคุณธีรศักดิ์ ผูกชิดขั้วเลย เอาถุงพลาสติกผูกเนี่ยผูกที่ขั้วฝรั่งเลย เพราะขั้วฝรั่งมันเหนียว นะฮะ แต่ในกรณีชมพู่ อย่าไปผูกที่ขั้วครับ เพราะถ้าลูกหนึ่งมันร่วงหรือบางทีมันถ่วง เราต้องผูกกับกิ่งครับ เอาหูถุงพลาสติกเนี่ย ผูกกับกิ่งเลยครับ ถ้าเกิดลูกไหนพลาดพลั้งมันร่วงหล่นด้วยเหตุอันใดมันจะไม่พากันถ่วง ลงไปทั้งหมด เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นวิธีปราบแมลงวันทองแต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูแลชมพู่นะ นอกจากนั้นถ้าเราพยายามทำแล้ว มันยังมีลูกเน่าลูกร่วง ท่านทำการเกษตรท่านต้องทำเตาเผาพืช คือจะไปเรียกว่าเมนเผามันก็ดูน่ากลัวไปผมเลยใช้ว่าเตาเผาพืช เอารองซีเมนต์มา สูงไปสัก2 รอง ฝาปิดไว้ นะเอาอะไรปิดก็ได้ นะข้างล่าง นะฮะ ก็เวลาพอมีอะไรเราก็ไปใส่ แล้วเราก็อาจจะจุดไฟเผา นะอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งก็แล้วแต่ นะครับ เนี่ยเชื้อมันก็จะอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นความสะอาดในสวนสำคัญคำว่าสะอาดในสวน ไม่ได้หมายถึงว่าไม่เปื้อนนู่นนี่นั่นไม่ใช่ สะอาดคือปลอดเชื้อปลอดโรคปลอดจากแหล่งเพาะโรคเพาะแมลง เช่นสวนมะพร้าว ไม่สะอาดเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไปกองในสวน ขณะเอาปุ๋ยไปกองแค่นั้นแหละครับ ล่อด้วงมาวางไข่แล้ว ขยายพันธุ์ด้วงกันใหญ่เลย อันนี้ก็เรียกว่าถือว่าไม่สะอาดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านไว้ฟังโครงการ5 ส 8 สในสวนกันแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็มันสรุปแล้วไอ้ที่เน่าที่เสียต้องเก็บครับ ถ้าทำให้ครบวงจรแบบนี้ แล้วภาครัฐใส่ใจหน่อย รัฐมนตรีต้องออกโรง ถ้าผมเป็นนายกผมออกโรงเลยเนี่ย นะโครงการกำจัดแมลงวันทองแมลงวันผลไม้ นะครับแล้วชาวบ้านก็ไม่ต้องต่างคนต่างฉีดต่างคนต่างทำต่างคนต่างห่อท่านลองนึกภาพสิ ว่าถ้าปริมาณแมลงวันผลไม้เราปราบพร้อมกันทั้งประเทศเนี่ย นะเรียกว่าวันปราบแมลงวันทอง นะ ทั้งประเทศทำพร้อมกันเนี่ย นะวันนี้ทุกคน ใช้เจอแมลงวันทองที่ไหนหรือว่าจะต้องดำเนินการจัดการ มันจะลดวูบไปครึ่งหนึ่งมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลง นะทีนี้ถามว่าทำไมทุกวันนี้มันไม่ลด โอ้พืชอาศัยมันเยอะ มะละกอแตง นะพริก วันนี้อย่างที่ผมแนะนำเนี่ยอย่างพริกจะไปห่อยังไง ไปปลูกในโรงเรือนก็ไม่มีแมลงผสมอีกมันทำยาก มันต้องอาศัยภาพส่วนกลางผมก็ หงุดหงิดกับเรื่องนี้มาก นะว่าทำไมผู้คน ปล่อยปละละเลย นะมันทำให้ชาวบ้านที่ทำเกษตรเนี่ยเสียเวลาเสียแรงงาน แทนที่เอาเวลาแรงงานไปทำประโยชน์อย่างอื่น นะต้องมานั่งห่อกันทีละลูกละลูกเนี้ยไหวที่ไหน นะไม่ห่อก็ไม่ได้กิน นะครับหรือไง เดี๋ยวนี้ก็มีคนทำธุรกิจ เป็นถุงฮะ เป็นถุงที่เคลือบ นะ ห่อเลยก็ต้องไปซื้ออีกอะ ใช่ไหมครับ ไอ้นี่ก็คือเรื่องของแมลงวันทองซึ่งที่จริงมันไม่ได้มี ชนิดเดียวนะ ที่ระบาดหนักๆในบ้านเราเนี่ยมีประมาณ9ชนิด บางชนิดทำลายแตงบางชนิดทำลาย พืชตระกูลแตงบางชนิดทำลายพริก นะฮะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ผลไม้ สมัยก่อนบอกว่า ผิวเหลืองๆแมลงวันทองชอบบินมาตอม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเหลืองหรอก ลูกเขียวๆนะ ก็บินไปบินมาเพียงแต่ว่าไอ้ลูกที่มันยังแข็งๆนะมันจะไม่ชอบวางไข่ ถ้าเปรียบเทียบกับผิวนิ่มๆนะครับ ก็จะมีปัญหา มันก็จะชอบวางไข่เลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณธีรศักดิ์รู้จักนักการเมืองไหมรู้จักไปบอก วันนี้ คุณธีรศักดิ์หรือท่านผู้ฟังทั่วไปฟัง ท่านจะเป็น ผู้ยิ่งใหญ่ในบ้านเมือง หรือท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีที่ปรึกษาสส ท่านก็เอาไปนำความไปบอกสสวุฒิสมาชิก นะเพราะว่าทางสสวุฒิสมาชิกหนึ่งคนเนี่ยโอ้โห เขาจ้างคนได้รอบตัวไปหมดนะครับ ส่วนมากเขาก็เอาชื่อ คนโน้นคนนี้มาใส่เงินเขาก็เอาเอง เขาก็ไม่ได้แบ่งไอ้คนที่เอาชื่อมาใส่หรอก และไอ้คนที่เอาชื่อมาใส่มันก็ไม่ได้ช่วยทำงานจริงๆนะเพราะอะไร เอาก็ผมอยู่มาจนหนุ่มจนแก่ทำวิทยุโทรทัศน์มาเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นมีสสคนไหน มาชวนผมเป็นที่ปรึกษาประจำตัวสักคน <laughs> ที่พูดเนี่ยไม่ได้อยากเป็นนะเพราะว่าผม ไม่ชอบเล่นการเมืองผมอยู่กับชาวบ้านนะผมมีความสุขของผมอยู่แล้ว นะแล้วผมก็ส่งความคิดความเห็นผ่านไปทางสื่อต่างๆที่ผมมี สมัยก่อนผมมีสื่อ FM 100.5 ให้ผมทำรายการทุกวัน นะฮะผมก็ไม่ต้องทำ Facebook ไม่ต้องทำ YouTube ไม่ต้องทำคลิปเสียง แต่เดี๋ยวนี้ เขาให้ทำแค่วันอาทิตย์วันเดียว นะฮะก็ไม่น้อยใจแล้วครับก็เข้าใจว่าเราชอบ พูดเสนอแนะนู่นนี่นั่นบางทีมันน่ารำคาญนะ <laughs> เขาก็เลยเหลือวันเดียว ผมก็เลยต้องมาเริ่มต้นปีนี้เป็นปีแห่งการฝึกงานนะ ปีนี้เป็นปีแห่งการฝึกงานคือ ยังไม่ได้พูดสด พูดเป็นคลิปเสียง นะครับแล้วก็ เอาไปลง นะให้ท่านได้ฟังกัน แต่เนี่ยตอนนี้เดือนอะไร เดือนสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา3 เดือนสุดท้ายของปีเนี่ย เวลาผมจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับปีหน้านะ ผมจะทดลองทำ3 เดือนสุดท้ายเนี่ยครับ นี่ผมก็ตั้งเป้าที่จริงตั้งเป้ามาตั้งแต่ต้นสิงหาแล้ว ว่า จะลองทำรายการสด เนี่ยอย่างเนี้ยแทนที่ผมจะมานั่งพูดแล้วก็เอาคลิปเสียงไปลงเนี่ย ผมพูดสดเลย แต่ผมยังติดขัดอะไรครับ คือเวลาผมทำคลิปเสียงไปเนี่ย ท่านก็กรุณาช่วยมองหน่อยนะ ปุ๋ยสูตรอะไร หรือว่ามันมี product อะไรที่มานำเสนอท่านก็ช่วยดูช่วยมองไปแล้วท่านก็สนใจก็ลูดกลับมาดู นะฮะ อันนั้นก็เป็นผู้ที่ให้ ค่าน้ำร้อนน้ำชาที่บ้วนบางประมาในการที่มีกำลังใจทำงาน เพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าอะไรมันมีครับ นะแต่ว่าไอ้ที่เวลาผมจะพูดสดเนี่ย ผมกำลังนึกว่า เดี๋ยวผมจะต้องไปทำฉาก ไว้ข้างหลัง แล้วผมนั่งพูดข้างหน้า นะฮะแล้วก็มีสปอนเซอร์อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้า แล้วผม พูดกับท่านสดๆท่านก็ ชมสดท่านก็ถามสดเข้ามาเลย หรือใครไม่สดก็ยังถามมาที่บ้วน2494 BUAN 2494 ก็ได้เหมือนกันนะครับขอบพระคุณคุณ ไม่ใช่ธีรศักดิ์ผมอ่านผิดคุณทวีศักดิ์ นะคุณทวีศักดิ์นะครับ นะฮะขออภัยผิดมาตั้งแต่ต้นเลยนะ ทวีศักดิ์อ่านเป็นธีรศักดิ์ไปได้ยังไง <laughs> นี่ตามันเป็นอย่างนี้นะครับอ้าววันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน